สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Superman นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น Superman นะครับผมซึ่งเป็นฮีโร่ที่ผมเล่นไม่เป็นนะครับ <laughs> ก็อยากลองเล่นดูครับ Superman อ่ะซึ่งผมก็เล่นไม่เป็นนะตัวนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ควรเล่นยังไงนะ นี่ผมก็มาช่วยเคลียร์กลาง ซึ่งผมก็เล่นไม่เป็น Superman อะ เล่นเท่าไหร่ก็ไม่เคยชนะสักที เคยเล่นอยู่แต่เล่นเท่าไหร่ก็ไม่ชนะ เฮ้ยไม่มีใครมาจริงอ่ะ ไม่มีใครมาจริงเหรอเมื่อกี้โอ้กว่าจะมากัน เฮ้ยใส่ไม่โดน จ็อกเกอร์มาเอาแดงอ่ะโอ้ กดอิโมจิโกรธทำไม ปัดโธ่ เอาแล้ว งอมูลายังไม่สี่ มูรัดยังไม่สี่แล้วนายอ่ะ ต้องมาเดินกลางเพื่อนต้องมาเดินกลาง ผมขอแค่คลิปนี้ไม่ช็อตผมก็พอละ คลิปที่อัดโอเมนเขาแล้วนี่โอ้ไม่ช็อตจัด ช็อตเป็นบางครั้งบางคราวไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นหรือเปล่า ถอยสองแล้วเพื่อน เออนั่นแหละ ถ้าทีมดีซุปก็น่าจะเล่นง่ายแหละ ถ้าทีมพอแบบเล่นดีๆเนี่ยเข้าใจนะ <coughs> ซึ่งผมก็เล่นไม่เป็นแหละอาจจะ เล่น มั่วซั่วหน่อย อาจจะถ่ายไม่ค่อยโดนบางจังหวะ ระวังระวังเพื่อนระวัง เดี๋ยวมาแป๊บนึงเพื่อน อีซี่จะตายแล้ว อยากจะไถโชว์สักที นี่ไถเป็นหนึ่งสเต็ป ได้เลยเมื่อกี้กะว่าจะแลกซาต้าด้วย ไถผิดทางเลย ไถคนละทางเลย ที่จริงกะว่าจะแลกซาต้าไปด้วย นั่นโหยิงโดนกูซะด้วย ปึ๊บ ห้าโจ๊กเกอร์กด skill 2ไปแล้ว ไม่มีมาตาแล้วสิเฮ้ยเฮียซาต้ามา นี่ไป เฮ้ย นั่นไงมันจับเพื่อนกูละ ถ้ากูถ่ายไปให้มันจับเพื่อนกูเนี่ยนะ หมายความว่ายังไง แม่ตอนนี้กูเล่นมั่วซั่วมากเลย เล่นมั่วซั่วมาก เล่นมั่วมากเลย เฮ้ยบนแตกกันดีว่า เฮ้ยไม่อย่าล็อกข้าอย่าล็อกข้า เคลียร์ไปเคลียร์ไป โอ้โห ไอรี่โดนขนาดนั้นแต่รอดเฉยเลย What เมื่อกี้ไอรี่โดนลุม ประมาณ 3-1 แต่รอดเฉย เป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวคลิปเลยละกันเอาตังค์หน่อย เออกระทุ้งสวยมากเมื่อกี้ อ๋อก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะ Superman อ่ะ ถอยถอยมันจะล็อกมันจะล็อกตอนเนี้ยโดนใส่ไปแล้วน่ะหนึ่งชุดโอ้หนึ่งกระบวนท่า มาหมด เฮ้ย สวยเพื่อนไม่ตาย เมื่อกี้นึกว่าเพื่อนจะตายซะละ แต่พวกเองตายกันสองคนเลยนะจ็อกเกอร์กับอารัมว้าว อ้าว คลิปนี้มันก็อาจจะเงียบๆผมอาจจะไม่ค่อยจะพูดหน่อยก็ ผมเพิ่งตื่นนะ กลัวไม่มีคลิปอัดกลัวไม่มี คลิปลง นะครับก็เลยรีบมาอัด มันก็เลยแบบไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่ตอนตื่นมาใหม่ๆ จู้ จู้ นี่ กะว่าเขาจะขอคิวซะหน่อย แต่ร้านไม่ทัน damage ยังไม่พอเพราะว่ายังไม่มี Broken Spear จ็อกเกอร์แผ่นนี้แพ้ Superman มากบอกเลยเพราะว่ามันไม่มี skill เพราะว่ามันปืนมันไม่ slow แล้ว ปืนมันไม่ยิง slow แล้ว ปืนมันไม่ยิง slow แล้ว ไม่ได้ช่วยเหลือใช่ไหมตาต้าน่ะได้ช่วยเหลืออยู่นี่ป่ะ ได้ยังไงครับเนี่ย ตอนนี้ก็จัดไป assist 12แล้วครับผมแต่ตอนนี้บัสก็จะไปจัดป้อมล่างเราอีกทีโอ้โหป้อมล่างเสียแล้ว แม่ ตอนนี้ผมจัดไป12ตัวแล้วนะครับผมไม่ใช่ kill นะ assist ล้วนๆ ก็ถือว่าดีเล่น sup อ่ะ มาคลิปเว็บนี้ให้ แครี่ดีกว่า ฮ่าเจอไถไปดีน้อง กูไถเปิด ulti เพื่อไถตัวเดียวเนี่ยนะ มันหมายความว่ายังไง นี่ไถไถ ไถ เฮ้ยเฮ้ย คิซี่โดนคิซี่โดนไม่ได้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  ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้โอ้โหผลักออก skill หนึ่ง ulti เอ้ย skill หนึ่ง ID ซะด้วย อ้าวบักบัตเตอร์ฟลายเองจะตุ๋ยบ้านเหรอ ไม่ไหวเลยนะ นี่กลับมาที่เงาเพื่อน เออ นั่นแหละนั่นแหละ ตีดักเลยเพื่อนเราช่วยตีไม่ได้เราเป็น Superman เราไม่มีความสามารถที่จะช่วยในตีดักขนาดนั้น เอ้ยอย่า เคลียร์กลางให้เพื่อนโอเคได้ดักแล้ว จังหวะนี้ก็สบายสบายชิวๆ เฮ้ย นั่นไงมันจับกูแล้ว โอ้โหตายเลย มันจับผมปุ๊บผมตายเลย อ้าวแต่ทีมมันก็ตายหมดอ้าวแล้วก็ยอมแพ้ด้วย โอ้โห จบปุ๊บเฮ้ยยอมผมโดนจับปุ๊บมันกดยอมแพ้เลย ก็ถือว่าดี ถือว่าเกมไวอยู่นะ เออเพราะมันรีบกดยอมแพ้ไงแต่เมื่อกี้มันก็ตายไป3ตัวละ เพื่อนแรกกับผมคนเดียว มันคุ้มไหม ถามหน่อยว่ามันคุ้มไหม นอกจากนั้นก็ได้ที่3อะครับว่า Superman assist ไป17โอ้ฟอร์เรนตายเป็น181เลย very good มากเพื่อน โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ